ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับท่านพุทธบริษัท โดยท่านผู้รับฟัง ในหัวข้อที่กล่าวว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลก คราวที่แล้วมาได้พูดถึงลักษณะสี่ของคนดีอันดับที่หนึ่ง คำว่าอันดับนี้ไม่ใช่ยกย่องว่าสูงกว่ากันคือเป็นข้อที่หนึ่ง ว่าพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงคบแต่คนที่มีความเมตตาคือความรัก จงคบแต่คนที่เขารู้จักสงสารเรา จงคบแต่คนที่เขาไม่อิจฉาริษยาเราว่าเราได้ดีพอยินดีด้วย จงคบแต่คนที่มีอารมณ์เป็นกลางยอมรับกฎระเบียบของกฎหมาย และก็กฎข้อบังคับของเขต แล้วก็ประเพณีนิยม ถ้าหากว่าเรารู้จักคนดีประเภทนี้คบแต่คนดีประเภทนี้เราก็จะมีความสุข ในเมื่อเราคบกับเขาเขาทำดีเราก็สนองความดีตอบด้วยความรักความสงสาร และว่าการไม่อิจฉาริษยากันเห็นเพื่อนได้ดีเราก็พลอยยินดีด้วยพยายามศึกษาความดีของเขา ว่าทำอย่างไรเขาจึงจะได้ดีอย่างนั้น แล้วเราก็เป็นคนรักษากฎหมายรักษากฎข้อบังคับรักษาระเบียบประเพณีไม่ฝ่าฝืน ถ้าโลกนี้ต่างคนต่างดีแบบนี้โลกจะมีความสุขและความทุกข์ ความจริงกฎหมายข้อบังคับที่มีขึ้นมาไว้ก็เพราะว่ากันคนชั่ว กฎข้อบังคับของหมู่คณะที่มีขึ้นมาก็กันคนชั่ว ระเบียบประเพณีที่มีขึ้นมาก็กันความคนชั่ว กันไว้ไม่ทำความชั่วว่าเราทั้งหลายที่อยู่ในขอบเขตนั้นจะมีความสุข ถ้าเราดีกันเสียจริงๆแล้วต่างคนต่างรักกัน ต่างคนต่างสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างไม่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันศึกษาความดีของกันและกันและปฏิบัติตามความดีนั้น ต่างคนต่างมีอารมณ์ปกติขณะที่มีบุคคลใดเพลียงพล้ำก็ไม่โกรธแค้นบุคคลผู้ลงโทษ ลองนั่งหลับตานึก ว่าโลกนี้ทั้งโลกจะมีความสุขและว่าโลกมีความทุกข์ โลกที่รบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน เวลานี้มีผู้ก่อการร้ายมีผู้ก่อการดีมีอะไรต่ออะไรที่คิดกันขึ้นมา และทำกันขึ้นมาอย่างนี้เพราะอาศัยอะไรเป็นสำคัญ อาศัยความรักกันอาศัยความ ว่าความรักกันไม่มีคิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันไม่รักกัน ไม่สงสารกัน ไม่หวังดีต่อกัน ถ้าหากว่าเรารักกันเสียจริงๆสงสารกันจริงๆหวังดีต่อกันกันจริงๆการรบราฆ่าฟันกันในโลกมันจะมีไหม มีคนรักกันที่ไหนบ้างที่เขาฆ่าคนรัก เด็กบางคนบอกว่าสามีฆ่าภรรยาภรรยาฆ่าสามีพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อพี่อยู่ แต่คนลักษณะอย่างนี้พระพุทธศาสนากล่าวว่าเขาไม่ได้ใช่คนดีคนที่เขาฆ่ากันเขาไม่ได้รักกัน เดิมทีอาจจะมีความรักกันแต่ต่อมามีความเห็นไม่ตรงกัน มีความประพฤติไม่ตรงกันดูในลักษณะสี่ประการคือหนึ่งความรัก สองสงสารความสามยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดี ไม่ฉาริษยาเขา สี่วางเฉยในกฎของกรรม ที่มันจะเกิดขึ้นเพื่อการกระทำด้วยการพลั้งพลาด คนที่ต้องฆ่ากันเขาขาดอะไรตรงไหนบ้าง ถ้ารักกันเขาจะฆ่ากันไหม ถ้าสงสารกันจะฆ่ากันไหม นี่ถ้าจะถามว่าที่ถ้าเขาต้องฆ่ากันเพราะอะไรก็เพราะว่าไม่รักกัน ไม่สงสารกันไม่เห็นใจซึ่งกันและกันไอ้ความเห็นใจเดิมมันหมดไปมาตอนหลังนี้สิ่งใดที่ให้สัญญากันไว้เราไม่ทำตามนั้น ว่าสัญญาถ้าไม่เป็นสัญญา สัญญาหมายถึงการตกลง ตกลงกันไว้ว่าเราอยู่ร่วมกัน ทำงานแทนกันเราจะต้องปฏิบัติอย่างนั้นจะต้องปฏิบัติอย่างนี้ แต่ในเมื่อเราเข้าไปทำงานอย่างนั้นแล้วหรืออยู่ร่วมกันแล้วต่อมากลับเอาแต่ใจของเราเป็นสำคัญ ไม่ได้คิดถึงสัญญาที่ว่าไว้นั้นอย่างนี้มันก็เป็นศัตรูกัน ในเมื่อต่างคนต่างเป็นศัตรูกันการประหัตประหารซึ่งกันและกันมันก็มีขึ้น เป็นนั้นว่าเราเลิกรักกันเสียแล้วนี่ เราเลิกสงสารกันเสียแล้วถ้าเรายังรักเรายังสงสารกันอยู่ อาการอย่างนั้นมันไม่ปรากฏ นี่เป็นอันว่าถ้าเรารักกันจริงๆสงสารกันจริงๆไม่ฉาริษยาซึ่งกันจริงๆมีอารมณ์ทรงไว้ซึ่งความดียอมรับนับถือกฎของความดี โลกนี้ทั้งโลกลองนั่งหลับตานึกจะเป็นเจ๊กจะเป็นแขกจะเป็นจีนจะเป็นลาวจะเป็นฝรั่งมังค่าที่ไหนก็ช่าง เห็นหน้าก็คิดว่าคนนี้เป็นคนที่รักของเราแล้วเราก็รักจริงๆและเขาก็รักเราจริงๆถ้าต่างคนต่างรักกันละของราคามันก็ไม่แพง มันไม่แพงหรอกมารักกันอีกดีไม่ดีก็ให้กันซะเลย นี่คนจะซื้อของก็ไม่อยากจะขอต่อรองในราคา เพราะว่าท่านผู้ขายต้องขายให้เราด้วยความรัก เราก็ต้องสนองตอบแทนท่านด้วยความรัก ท่านว่ามาเท่าไรแล้วก็ให้เท่านั้นของมันก็ไม่แพงเกินปกติ เราก็มีจับทรัพย์สำหรับจับจ่ายใช้สอยในการตอบแทนซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าอารมณ์ของชาวโลกเป็นอย่างนี้ในการที่ต้องมาให้คนเขาจัดสรรแบ่งที่ให้แก่เรา ควบคุมเรามันจะต้องมีไหม อย่าว่าแต่เจ้าหน้าที่ชั้นหัวหน้าเลยแม้แต่รัฐบาลก็ไม่ต้องมี กฎหมายสักมาตราหนึ่งก็ไม่ต้องร่าง งบประมาณของแผ่นดินก็ไม่ต้องมี จะมีไว้ทำไม งบประมาณของแผ่นดินที่ก็มีไว้ก็ไว้เพื่อใช้คนที่มีความเป็นอยู่ไม่พอกินไม่พอใช้ เพราะอะไรเพราะว่า เพื่อว่าอะไรมันขาดแคลนอย่างน้ำมันขาดก็ช่วยกันสร้างชลประทานขึ้นมา อย่างนี้ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มีหัวหน้า ฝนไม่มีก็เอาสร้างเอาลงทุนทำฝนเทียม หรือว่าอะไรก็ตามพืชพันธุ์ธัญญาหารมันไม่ดีก็หาปุ๋ยหาอะไรมาใส่ ท่านี้เพราะอะไรเราก็ต้องตั้งคนที่ตั้งเพราะอะไรเพราะเราต่างคนต่างไม่รักกันจริงนี่ ถ้ารักกันจริงๆคอยช่วยเหลือกันจริงๆไม่ต้องไปตั้งคนหน้าไอ้งบประมาณปีล้านหลายหมื่นล้านนี่ ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องมีรัฐบาลไม่ต้องมีรัฐมนตรีไม่ต้องมี อะไรปลัดกระทรวงไม่ต้องมีอธิบดีไม่ต้องมีผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ต้องมีแม้แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน จะไปมีกันทำไม มันมีประโยชน์อะไรในเมื่อเราต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่ต้องไปมีอะไรทั้งหมด เว้นอันว่าโลกนี้ทั้งโลกไม่ต้องจ่ายเงินเปล่า ว่าจ่ายเงินเปล่าก็หมายถึงการจ่ายเสียภาษีอากรต้องจ่ายออกไป ทั้งที่เราทำของเราได้โดยเฉพาะ เพราะว่าเสียอากรนี่ต้องไปจ้างคนเข้ามาควบคุมเรา แต่คนที่เราจ้างมาควบคุมเรานี่มันก็ไม่แน่เหมือนกัน ถ้าเราไปจ้างคนดีมาเราก็มีความสุข แต่เราจ้างคนไม่ดีมันก็มีความทุกข์ บางทีเงินเดือนที่เราให้เขาเนี่ยมันไม่พอใช้ หรือว่ามันน้อยไปสำหรับเงินที่เขาได้มาจากด้วยความไม่ดีของเขา ที่เราต้องเสียไปเพราะอะไรเพราะว่าชาวโลกไม่รักกัน ชาวโลกไม่สงสารกัน ชาวโลกมองแต่อารมณ์อิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน ชาวโลกไม่วางอารมณ์ใจให้เป็นสุข ในขณะที่เหตุไม่เกิดขึ้นที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ ลูกน้องไปมีโทษมีความผิดลูกพี่ช่วยเหลือ ไม่ยอมให้บุคคลเจ้าหน้าที่ผู้ใช้อำนาจการตามกฎหมายใช้ ขอร้องบอกขอเรื่องนี้จนเลิกกันไป ถ้าเอาแค่ขอก็มาก็ได้ทั้งที่ฝ่ายนั้นเขาถูกทำร้ายอย่างหนัก นี่คนที่เขาจ้างเราจ้างเขาไปน่ะ ให้เงินดาวให้เงินเดือนเราเสียภาษีอากรให้เขา แต่เขาไปมีตำแหน่งหน้าที่เขายังละเมิดกฎหมายเสียเอง อย่างนี้ก็มีถมไปตำหน้าข่าวหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์ นี่ที่โลกมีความทุกข์อย่างนี้ก็เพราะว่าขาดการรักขาดการเมตตาปราณีสงสารสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ไม่ยอมรับเนื้อนับถือกฎข้อบังคับที่วางไว้ แล้วเราจ้างเขาไปทำไม ที่เราต้องจ้างเขาก็เพราะว่าเรามันโง่ แล้วใครจะด่าย้อนมาจดหมายด่ามาก็ได้ ตามใจเถอะ ถ้าชาวโลกไม่โง่รักกันซะทั้งหมดสงสารกันทั้งหมดช่วยเหลือกันทั้งหมดไม่ต้องไปจ้างไอ้งบประมาณต่างๆไม่ต้องเสีย ไม่ต้องใครมีความมีใครมาควบคุม ถ้าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นโลกจะมีความเจริญไหม ก็ลองดูภาษีก่อนปีละกี่หมื่นล้านที่เราเสียไปเฉพาะประเทศไทย และเงินนอกภาษีนอกอากรที่เราต้องเสียเข้าไปมันเกินกว่าภาษีอากรธรรมดาสำหรับพ่อค้าและแรงงานโรงงาน เงินประเภทนี้ถ้าไม่ต้องเสียออกไปแล้วก็บ้านเมืองมันจะมีความสุขจะเจริญรุ่งเรืองกว่านี้หรือว่าจะเลวกว่านี้ คนที่มีความรักความสงสารซึ่งกันและกันนะ ถ้าต้องการไว้ที่นี้มันเดินไม่สะดวก เรามาช่วยกันทำถนนดีไหม ก็คนดีสมดแล้วรักกันสงสารกันหมดแล้วนี่ พอตกลงเราทำถนนกันจากหมู่บ้านนี้ไปหาหมู่บ้านโน้น <coughs> จากหมู่บ้านโน้นไปหาหมู่บ้านนั้น ถ้าน้ำไม่พอใช้ไม่พอสอย ก็ทำเขตกักน้ำกันน้ำทดน้ำไว้เฉพาะในเขตของตน แต่ละเขตแต่ละเขตต่างคนต่างก็ช่วยกันทำ มันจำจะต้องซื้อเงินเสียค่าวัตถุเราก็ช่วยกันเสีย แรงงานไม่ต้องเสียช่วยกันทำทุกอย่างตามความสามารถที่จะพึงทำได้ ได้อย่างนี้จะต้องไปเสียงบประมาณให้ใครไหม เรื่องโจรผู้ร้ายไม่ต้องปราบ ปราบทำไมเรารักกันสมดแล้วมันจะมีโจรจะมีผู้ร้ายที่ไหน ต่างรักกันต่างมีความสงสารกันก็ไม่ต้องจับปราบโจรไม่ต้องปราบผู้ร้าย เป็นอันว่าถ้าโลกเกื้อกูลกันอย่างนี้ถ้าใครป่วยไข้ไม่สบายก็ช่วยกันรักษาพยาบาล อะไรก็ตามที่มันเป็นความเจริญของท้องถิ่นต่างคนต่างช่วยกันด้วยความสามัคคีมีความรักมีความเมตตาปราณีซึ่งกันและกันเอากันแค่โรงเรียนและแค่ คันคลองคันคูสำหรับทดน้ำเหมืองฝาย ต่างคนต่างช่วยกันทำแบบนี้ความทุกข์ของโลกมันจะมีมาจากไหน นี่เป็นอันว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกแล้ว แต่ว่าโลกยังไม่ได้ยอมรับ ความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนาต่างหาก ถ้าจะย้อนถามกันมาว่าที่พระพุทธศาสนาช่วยโลก มีอะไรเป็นหลักฐานบ้าง ที่คนในเขตของพระพุทธศาสนาเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาช่วยประชาชน เวลานี้ก็ขอบอกได้ว่ามีเยอะ อย่างเขาตั้งธรรมทูต หรือว่าอะไรก็ไม่ทราบที่เข้าป่าเข้าดงกัน แต่ธรรมทูตในบางจุดก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกัน ทูตไปซะเรื่อย ถึงเดือนก็ไปพูดทีพูดเปล่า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 แล้วก็กลับ ธรรมทูตแบบนี้ไม่มีผล สู้พวกที่เขาส่งเข้าไปในป่าดงพงไพรไม่ได้ นี่คนในเขตพระพุทธศาสนาคือพระ เห็นตั้งไว้ทั้งสองเขต สำหรับธรรมทูตที่เขตที่ไปพูดกับชาวบ้านแล้วก็กลับ ขอประทานอภัยเถอะ ดีไม่ดีท่านธรรมทูตเองนะท่านก็ล่อใครแต่ใครยับเยินไปเหมือนกัน ถามว่าล่อใครก็บอกเนี่ยคนพูดเนี่ยโดนมาแล้ว โดนธรรมทูตเรียกไปชุมพรรคพวก ต่อต้าน อะไรก็หลายอย่าง อย่าพูดไปเลย มันหลายอย่างแต่ธรรมทูตบางคนนะไม่ใช่ทุกคน ก็ว่าเป็นว่าคณะธรรมทูตคณะหนึ่งอาจจะเป็น 4-5 ท่าน แต่ท่านหนึ่งในจำนวนนั้น ต่อต้านในด้านส่วนสาธารณประโยชน์มีโดน นี่เป็นว่าตั้งไม่เป็นในคนตั้งก็สักแต่ว่าตั้งเหมือนกัน นี่ก็ต้องไปดูคนตั้งโดยว่าคนตั้งมีทัศนะอะไรทำไมยังตั้งแบบนั้นไม่มีหลักการในการตั้ง แต่ว่าธรรมทูตที่ท่านดีก็มี เอาเรื่องดีๆกันไม่ต้องมีความฉลาดด้วยการแต่งตั้งการช่วยเหลือ ในเขตของพุทธศาสนาตัวอย่างเช่นพระพุทธโฆษาจารย์วัดสามพระยา เวลานี้ท่านไปตั้งสถานที่หน่วยอบรมประชาชน กะมีการกำหนดไว้ว่าถ้าโอกาสของท่านมีเวลานี้ท่านก็แก่มากแล้ว ไม่ว่าจะตั้งให้ทั่วทุกตำบลในเขตของประเทศไทย ให้บรรดาพระสงฆ์ในพุทธศาสนาที่มีความดี ให้ความเข้าใจแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท อย่างนี้เป็นการกระทำตามแผนการให้มีความเข้าใจซึ่งกันและกันให้รู้หลักการในการประพฤติปฏิบัติ นี่มาอีกด้านหนึ่งจะเห็นว่าพระในเขตของพระพุทธศาสนาช่วยกันในด้านการศึกษามาก ในสมัยโบราณผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็นใหญ่เป็นโตมาจากวัด แม้แต่พระมหากษัตริย์สมัยก่อนก็มาจากวัดเหมือนกันเอาวัดเป็นมหาวิทยาลัยสั่งสอนกันวัดเนี่ยสอนทั้งสองอย่าง สอนทั้งวิชาความรู้และก็สอนทั้งความประพฤติ คนที่มีวิชาความรู้ดี แต่ว่ามีความประพฤติไม่ดี ก็ใช้ไม่ได้โลกมีความทุกข์ กลับเอาวิชาความรู้นั่นแหละไปทำลายความสุขของเพื่อนร่วมชาติ หรือว่าเพื่อนร่วมโลก ดีไม่ดีก็ทำลายความดีประหัตประหารคนที่มีคุณ อย่างที่ปรากฏในปัจจุบันนี้มีมาก ฉะนั้นการศึกษาที่ออกมาจากวัดจึงได้มีทั้งความรู้และมีความประพฤติดี ถ้าจะถามว่ามีใครบอกว่าเยอะที่ท่านรู้จัก อย่างพ่อขุนรามคำแหงนี่ความรู้มาจากวัด ที่เรานิยมท่านว่าดี แล้วพระนารายณ์มหาราช พระนเรศวรมหาราช พระเอกาทศรสพระเจ้าตากสินมหาราช พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หรือว่ารัชกาลที่5รัชกาลที่6อะไรก็ตาม สมัยนั้นทุกท่านมีความรู้มาจากวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยรัชกาลที่5พระราชโอรสของพระองค์จะต้องบวชเณร ถ้าหากว่าจำไม่ผิด โอกาสที่จะเพิ่งมีโดยว่าจะต้องบวชเณรบวชพระทั้งหมด เป็นอันว่าสมัยก่อนคนมีความรู้น้อยกว่านี้ เราไม่เคยไปเรียนต่างประเทศไม่มีมหาวิทยาลัย เรียนกันมันได้จากสาราวัดแต่ก็สามารถสร้างประเทศไทยให้ใหญ่โตได้ แล้วก็ทำประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองมาได้ แต่ว่าเวลานี้ คนมีความรู้มากมากกว่าสมัยนั้น เรามาดูถึงความรุ่งเรืองกันถ้าเราจะเอาคนสมัยนั้นกับคนสมัยนี้มาเทียบกัน ว่าคนสมัยนั้นมีความรู้น้อยบรรดาประชาชนก็น้อยกิจการงานที่จะทำเงินก็น้อย แต่ว่าความสุขเขามีมากหรือว่าความสุขเขามีน้อย ในด้านการยุทธการสงคราม เราเป็นประเทศที่ถูกรุกรานเรื่อยมา แล้วทั้งๆที่เรามีเป็นคนที่มีกำลังน้อยสรรพาวุธก็น้อยทรัพย์สินก็น้อย แต่ว่าเรายังรักษาเอาตัวรอด อย่างสมัยพระเจ้าคุณรามคำแหง เวลานั้นเรามีคนไม่กี่แสนคน นับตั้งแต่เด็กเกิดใหม่ไปถึงคนแก่ใกล้จะตาย แต่เราก็สามารถขยับขยายเขตของประเทศไทยไปกว้างขวาง แล้วคนก็มีความมั่งคั่งสมบูรณ์จะดูได้จากทรัพย์สินต่างๆ เรียกว่าถาวรวัตถุ ในการก่อสร้างมีความรุ่งเรืองมาก นี่เราจะเห็นว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาและคนในเขตพระพุทธศาสนาที่รับฟังคำสอนคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วย มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างนี้มีความสุข นี่ประการหนึ่งก้าวไกลไปลึกเข้าไปมองไม่เห็น แล้วมาตอนสมัยปัจจุบัน พระเจ้าทุกท่านให้ความสุขกับบรรดาลูกหลานของชาวบ้านที่เข้าไปอาศัยวัด ศึกษาในด้านพระปริยัติทุกด้าน แต่ก็มีหลายวัดด้วยกันที่ตั้งโรงเรียนขึ้นมาในวัด เพื่อเป็นการเกื้อกูลบุคคลจนจะได้มีการศึกษาเท่าเทียมกับคนที่เขาร่ำรวย ก็สอนกันตั้งแต่ประถมปีที่หนึ่ง ถึง มัธยมปลาย ก็มีกันหลายวัด แล้วมีหลายแห่งในวัดที่ตั้งมหาวิทยาลัยขึ้น เพื่อเป็นการเกื้อกูลกับบุคคลที่มีทุนน้อยจะได้มีความรู้ถึงขั้นมหาวิทยาลัย นี่เป็นอนุว่า พระพุทธศาสนาช่วยโลกคนในพระพุทธศาสนาก็ช่วยแล้ว ด้านศีลธรรมก็พยายามสอนทุกอย่างให้คนรู้จักดีรู้จักชั่ว เป็นอันว่าคนในพระพุทธศาสนาก็พยายามช่วยโลก แต่ว่าคนที่รับการช่วยเหลืออย่างน้อยเกินไป สมมติว่าถ้าเวลานี้ขอประทานอภัยมีสมัยหนึ่ง ที่ทางรัฐบาลให้วัดช่วยสร้างโรงเรียนสมัยนั้นโรงเรียนยังไม่มี ใช้ศาลาวัดเป็นที่ศึกษา ถ้าวัดไหนสร้างโรงเรียนได้ให้ทุนครึ่งหนึ่ง เวลานั้นวัดต่างๆสร้างโรงเรียนกันเป็นแถวไปที่ไหนก็เห็นได้มีการสร้างโรงเรียน เพราะนั้นว่ารัฐบาลก็เสียงบประมาณไปเป็นครึ่งเดียว ไม่ต้องเสียเต็มหลังโรงเรียนอย่างสมัยปัจจุบัน ก็ผลดีมาจากไหนผลดีก็มาจากชาวบ้านช่วยกันรู้จักว่าโรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนของตัว ว่าเงินนอกเหนือจากที่รัฐบาลจะให้ เป็นเงินที่ชาวบ้านช่วยกัน ว่าต้องสร้างขึ้นมาเพื่อลูกเพื่อหลานของเราจะได้มีวิชาความรู้ แล้วก็โรงเรียนหลังนั้นๆจะมีได้อาศัยการดูแลจากกรรมการโรงเรียน อะไรมันจะเสียหายลงไปบ้างทรุดโทรมไปบ้างเขาก็ช่วยกันแก้ช่วยกันซ่อมช่วยกันทำนี่อย่างนี้ถ้าถอยหลังกันลงไป จะเห็นว่า คนในเขตพระพุทธศาสนาเต็มใจช่วยประเทศช่วยโลก ช่วยประชาชน ในสมัยปัจจุบันนี้การสร้างโรงเรียนก็ดีสร้างสุขศาลาก็ดีสร้างโรงพยาบาลก็ดี และทำถนนหนทางในเขตสั้นๆที่ไม่เกินวิสัยเฉพาะในตำบลนั้นๆ ถ้ารัฐบาลจะลองดู ว่าขอให้บรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ชี้แจงเหตุชี้แจงผล ให้บรรดาประชาชนช่วยกันสร้างความเจริญในท้องถิ่น จะลองดูถ้าอะไรมันไม่เกิดไปการเกินวิสัยให้ทุนครึ่งหนึ่ง ในการให้ทุนครึ่งหนึ่งก็ตั้งเกี่ยวกฎตั้งเกณฑ์ไว้เหมือนกับการสร้างโรงเรียนสมัยหนึ่ง ว่าถ้าให้ไปแล้วกิจการงานส่วนนั้นจะต้องสำเร็จเรียบร้อยภายในปีนั้น แล้วก็ถ้าหากว่าทำไม่สำเร็จจะต้องมีโทษใช้เงินคืน เพียงเท่านี้ลองดูก็ได้ ว่าคนในเขตของพุทธศาสนาที่รับคำแนะนำรับรองคำสอนองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาจะปฏิบัติกันได้ไหม ถ้าทำกันอย่างนี้ความเบาใจของรัฐบาลก็จะเพิ่งมี การใช้จ่ายมันก็ลดไปถึง 50% แล้วก็ขอประทานโทษ ว่าคนของรัฐบาล เวลาที่จะมาตรวจงานกรุณาส่งคนดีมาด้วย ช่วยส่งคนขี้อายมา แล้วก็ส่งคนกลัวมา ผลงานจะสำเร็จผล จะทำให้ประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายลดงบประมาณไปครึ่งหนึ่งทุกๆอย่างตามที่ต้องการ เอาละวันสำหรับบรรดาท่านผู้รับฟังทุกท่านเวลาวันนี้มันก็หมดเสียแล้วนี่สำหรับเรื่องพระพุทธศาสนาช่วยโลก ในเมื่อเวลาหมดก็ต้องขอลาท่านก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี